ไหม้อยู่เนี่ย
บาโวจัดการดิ โหแม่งยิงบาโวน่าดูเลยเว้ย เรียบร้อย จัดการ เอาบาโว
มาแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยบาโวเรียบร้อย แม่งชี้เป้าด้วยเหี้ย มันมีตัวชี้เป้าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ผมผม
อืมสุดยอดเลย
อุ้ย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 ไอ้สัตว์ถอย
มึงยังไม่ได้ up skill อะวงแม่งเล็กนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันสู้กันเองนี่หว่า
โอ้ยเก่งจังวะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย รถอะไรวะเนี่ย
ทหารเอ็มเก่งจังวะ
เฮ้ย มันปล่อยอะไรวะเชษ
หมาไง
อ๋อ อย่างกับรถเลยรถบังคับเตี้ยๆวิ่ง <laughs> มานี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย ดูหล่อเลยนะ เติมยาหน่อยไหมเพื่อความเท่เพื่อความแรง
หนูไปแสดงงานมาเหรอ
เอ่อ ที่สเก็ตบอร์ดเหรอพี่
เออ
อ๋อ อันนั้น ยังไม่ได้แสดงครับพี่ ทำเตรียมเตรียมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาไปประมูลอีกทีครับ แต่ก็ประมูลในหน้า Facebook นั่นแหละพี่ แต่จัดแสดงน่าจะ แสดงที่โคราชพี่ เฮ้ยชนะเหรอ
ไอ้แม่โคตร
เย้แค
ดูแลจำดูแลจำดูแลจำพอดูแลจำ
่
เหี้ยเก่งชิบหาย
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไปฝึกเล่นอะไรมาจากไหน
โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย
ปุ๊กไอ้เหี้ยมั่วเลย
<laughs> ยังโคตรล้ำเลยว่ะ
นี่เป็นผู้ช่วยทีมเหรอ
ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย
โถ่เอ้ย
ไอ้หนึ่งอ่ะ
ไอ้สัตว์นึกว่ามวยตู้
นี่
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไม่หมูแล้วเนี่ย
โทษทีครับหมูมีกระดูกครับผม หมูมีกระดูกครับผมกระดูกตำเหงือกครับผม
ไอ้เหี้ยชนะเฉยเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว